วันนี้นะครับ มานี่ SF Cinema นะครับ ของเรานี่โรง 11 นะครับโรง 11 เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โด อะไรวะลืม
อะไร
Dolby Atmos โอ้โห
อ๋อระบบวะ
หูพังเอาไปข้างหนึ่ง อันนี้รอบ 11:20 นี่แม่งสายแล้ว <laughs> กว่าจะมา ไม่จริงๆคือเขามีไอ้นี่ไงเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ตัวอย่าง อวตารภาค2ไง
อ๋อเดี๋ยวเห็นไม่อยากเห็น
เราจะไม่ดูเพราะว่าเราเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บไว้ถ่าย
อันนี้ ชัด
reaction
เอ
เราก็เลยแบบหลบเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยว คลิปนี้ไม่มี spoil นะเพราะว่ายังไม่ได้ดู <laughs> กดฟังได้เลยกำลังจะเข้าไปดูนะครับแล้วเดี๋ยว ดูเสร็จ
ออกมาว่ากัน ออกมาว่ากัน
หลังจากประมาณ2 ชั่วโมง บวก ตัวอย่างนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะกว่าจะเข้าไปกว่าจะอะไรมาก็ประมาณ2 ชั่วโมง เดี๋ยวออกมาจากโรงภาพยนตร์เนี่ยเดี๋ยวมาเมาส์กัน ไม่มี spoil
โอเค
ย้ำก่อน
โอเค
ช่องเราเนี่ยปลอดภัยจากการ spoil แน่นอน
อ่าฮะ
เราจะไม่มี spoil อะไรทั้งสิ้นเป็นเวลาประมาณ1 สัปดาห์ หลังจากนี้
โอเค โอเค
เราจะปลอดภัยจากการ spoil แฟนช่องเราแฟนเพจเราดูได้เลยเต็มที่
อ่าฮะ อ่าฮะ
เดี๋ยวอาจจะออกมาจากโรงนะอาจจะให้แค่แบบคะแนน
อ่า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 
คร่าวๆความรู้สึกแบบแว็บแรก
อืม
หลังจากออกจากโรงภาพยนตร์เนี่ยว่าจะยังไง
อืม
แต่ไม่มี spoil 100% โอเคขอไปเข้าห้องน้ำปวดฉี่ละ
อืม โอเค
แล้วเดี๋ยวออกจากโรงมาเดี๋ยวเมาส์กันอีกที
ว่ากัน
โอเค โอ้โหนี่เพิ่งออกมาจากโรง
สุดตีนสุดตีน
หนาวหนาว ไม่ใช่อะไรนะแอร์เย็น <laughs> ไม่ใช่ว่าหนังแบบขนลุกนะแอร์แม่งโคตรเย็นเลยนี่เพิ่งออกจากห้องน้ำมาเลยนะครับ
โอ้ยหนังก็ใช้ได้หนัง จี๊ดอยู่จี๊ดอยู่
อันนี้คือสดจริงๆ
ครับ
อันนี้คือแค่ไปเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วก็มาถ่ายคลิปตรงนี้เลย
อืมเพิ่งจบเมื่อกี้เลย
เพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ยมันจะสดมาก
อืม
fresh แบบ fresh สุดขีด
ครับ
ให้เป็นไม่รีวิวดีกว่า
อืมอืม
เดี๋ยวมี spoil
เออ
เราไม่ spoil อยู่แล้ว
ครับ
ให้เป็นคะแนนพอ
โอเค
คะแนนแบบแว็บแรกนะ
อ่า
ที่เพิ่งออกจากโรงในอนาคตเนี่ย เปลี่ยนได้อีก
อ่า
อันนี้แบบวึบแรกเลยนะคุณบัมไม่กี่คะแนน
ผมให้8
โอ้ย
ชอบมาก
คุณบัมให้เยอะเว้ย
ผมโอเคผมโอเคผมโอเค
คุณบัมให้เยอะ
ผมโอเค
ตาผมบ้างคุณบัมไปจุดหนึ่ง ไหนๆ เราก็ต้องแบบว่าเป็นแบบ vlog นะ vlog พาทัวร์ นี่ ตาผมให้คะแนนบ้าง คุณบัมเนี่ยให้เยอะมากแต่ทีเนี้ยผมเนี่ย คือ แหมเดี๋ยวจะเผลอรีวิว <laughs> เอาให้แค่คะแนนพอ เต็ม10นะคะแนนของผมนะ แว็บแรกหลังจากออกจากโรงนะเอาเท่าไหร่ดีวะเดี๋ยวก่อน ให้น้อยอย่าด่ากันนะ <laughs> 4 คะแน
เฮ้ยบ้าจริงเหรอ
น ไม่ชอบเลยครับผม fail มากกับ ไม่รีวิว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  อันนี้เป็นคะแนนแว็บแรก
อ่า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 
ในอนาคต อาจจะเพิ่มอาจจะลดได้อีกหลังจากที่เราไปแบบเขาเรียกอะไรแบบไปตกตะกอน
อ่าอ่า
ทางความคิดมาแล้วใช่ไหมอันนี้มันคือแบบวึบแรกเลยที่แบบออกจากโรงแล้วก็ความรู้สึกแรก
อ่า อ่า
ผมไม่โดน
อืม
ผมให้4พอ
แต่เข้าใจอยู่แล้วว่าไม่ชอบเรื่อง multiverse อยู่แล้วโอเคอ่ะ
ไม่ชอบ multiverse อยู่แล้วและยิ่งแบบเอาไม่พูดเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวรีวิว
เป็นทุนเดิม
<laughs> เดี๋ยวเผลอรีวิว4 คะแนนนะครับ คือไม่ชอบอ่ะแฟน marvel อย่าด่ากันนะ <laughs> คือผมก็แฟน MCU นะแต่ว่าเรื่องนี้คือ ฝืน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 
ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ
เดี๋ยวรอไปทำอีกคลิปหนึ่งรีวิวแบบ no spoil
อ่ะ
อันนี้เอาแค่นี้พอคุณบัมนี่8ผมเนี่ย4ถึงบอกว่าแต่ละคนน่ะเขาเรียกว่าอะไรดีมัน แตกต่างกันได้
ได้ได้
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปไม่มี spoil เดี๋ยวนั้นอัพในช่อง YouTube อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้รวมๆเดี๋ยวไปทำเป็น vlog โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวอันนี้เรามาเป็นแบบว่าเพิ่มหน่อยเสริมหน่อย
อ่ะ
เมื่อกี้มันสั้นไปหน่อยอันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
ambience อาจจะแบบว่า
นี่ไงมีไมค์ส่วนตัว
ลุงลัง ลุงลังนิดนึงก็คืออันนี้เราต่อมาจากเมื่อกี้
<laughs> ครับ
ที่เราไลฟ์สด
อืม
ลง Facebook เพจเราเนี่ยไปแล้ว อันนี้ไหนๆแบบว่าจะอัพคลิปแล้วก็พูดอีกนิดนึงแล้วกัน
อ่ะ
คือมันพูดมากเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า เดี๋ยวมัน spoil
<laughs> โอเค
ช่องเรานะครับไม่มี spoil คลิปนี้ดูได้เลย
ครับ อืม
มาพูดถึงคะแนนเมื่อกี้ที่คุณบัฟเนี่ยให้มาตั้ง8 เพราะอะไรครับ
ใช่ มันก็สนุกดีเนื้อเรื่อง มันก็น่าติดตามอยู่ในเรื่องมันอยู่แล้วอ่ะ ต้องมาดูเองมาดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์กัน
คือคุณบัฟมองว่ายังไงแฟน MCU เนี่ยก็ไม่น่าผิดหวัง
สนุกอยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่สำหรับคุณบัฟนี่คือก็ค่อนข้างไปในทางดี
ใช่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 ชอบอยู่
ชอบ โอเค สำหรับผมนะครับทำไมผมถึงให้แค่4นะ <laughs> คืออย่างที่คุณบัฟเนี่ยพูดมาคุณบัฟเนี่ยทักมาถูกอยู่หนึ่งเรื่องคือ ผมไม่ชอบ Multiverse ผมไม่ชอบเรื่องพหุจักรวาลนะครับก็เป็นหนึ่งประเด็น และทีนี้มันมีจุดอื่นๆอีกแต่ว่ายังพูดตอนนี้ในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil หนังเนาะอันนี้รีวิวแบบว่าไม่มี spoil เอาส่วนที่ชมก่อนชมได้เลยเนี่ยคือ CG
อืม
VFX แล้วก็ Sound Effect โอ้โหตรงนี้ต้องบอกว่า Marvel Studio นะครับ เขาเรียกว่าอะไรดีตามมาตรฐานเนาะ
อืม
คือสุดๆใช้คำนี้สุดๆเชียร์ให้ไปดู IMAX
อื
ใช่ไหม
ม
เชียร์ให้ไปดู IMAX 3 มิติ ผมว่าน่าจะมันขึ้นกว่านี้อีกเนาะ ด้วยเสียงที่แบบว่าเขาหา sound design แปลกๆเก๋ๆมา ด้วยงานด้านภาพที่ต้องบอกว่าสวยจริงๆใช้คำนี้
อืม
CG เนี่ยดีมากเนียนเนียนมากนะ
ใช่ใช่
เนียนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนียนดูแบบ เหมือนสมจริงมากอ่ะเนียนแบบเนียนจริงๆอันนี้คือส่วนที่ต้องชมเลยคืออันเนี้ย แฟน MCU เนี่ยไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับเชียร์ว่าใครที่มีเวลา มีกำลัง และก็สามารถเดินทางไปดู IMAX 3D ได้เนี่ยเชียร์ให้ไปดู IMAX 3 มิติเนี่ยน่าจะดีที่สุดน่าจะมันที่สุดแล้วก็ส่วนที่ไม่ชอบนี่ยังพูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวช่องเราเนี่ยเดี๋ยวจะอัพประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะหลังจากที่หนังเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวแบบละเอียดยิบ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  ว่าทำไมผมเนี่ยถึงให้แค่4ส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยมันคือตรงไหนอะไรอย่างไรเนี่ยบ้าง แล้วก็อ๋อเรื่องนี้สำหรับใครที่เป็นแฟนสยองขวัญนะ สาย horror สายแบบบูชาแซมเรมี่เนี่ย ไม่ผิดหวังเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรดีจัดเต็มอ่ะคือเทพไฟกี่นี่ปล่อยแบบแซมเรมี่มึงอยากทำอะไรมึงทำเลย <laughs> เรื่องมึง คือสุดๆนะสายสยองขวัญสาย horror ใครชอบหนังผีนะโอ้โหรับรองว่าแบบว่าโดนอ่ะโดน
อืม
แล้วก็ เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเพราะว่ายิ่งเดี๋ยวพูดเดี๋ยวมันเผลอ
อ่า
spoil นะครับ มีหลายจุดหลายอะไรหลายๆอย่างในบท ในตัวละคร character ที่ผมเนี่ยไม่โดนเท่าที่ควรโอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปรีวิวแบบว่าละเอียดสุดขีดกันอีกทีหลังจากนี้โอเคเชียร์ให้ดูใครเป็นสาวก MCU นี่พลาดไม่ได้